สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันจ้าทุกคนทุกท่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้า สำหรับมื้อนี้เนาะจ้าก็มาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยจ้า เป็นงวดประจำของวันที่ 16 เดือน 7 2565 จ้ากับแนวทางของแอดจอยพารวยตามเคยจ้า แต่ก่อนสิไปรับชมแนวทางวันที่ 16เนาะจ้าค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่ 1 เดือน 7 กันก่อนเนาะจ้ากับแนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะจ้า ผลสรุปหวยรัฐบาลไทยวันที่ 1 เดือน 7 จ้า สำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยวันที่ 1 เดือน 7เนาะจ้าผลสรุปจอยเคยสรุปไปแล้วรอบหนึ่งเนาะจ้าก็คือมือผลออกมือวันออกเนาะจ้ามือวันออกผลเนาะจ้าแต่ว่ามื้อนี้จอยก็สิมาสรุปผลให้พี่ๆ FC ได้รับชมอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้าเพื่อสิได้เข้าใจกันแบบง่ายๆเนาะจ้าหรือว่าพี่ๆ FC ที่เข้ามารับชมใหม่เนาะจ้าหรือว่าติดตามใหม่ๆก็ถ้าบ่เข้าใจหยังก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้าเพราะว่าสิมีแนวทางถูกแนวทางให้รับชมเนาะจ้าแล้วก็บ่งบอกของวันที่ด้วยเนาะจ้าว่าวันที่ใดเป็นวันที่ใดเนาะจ้า แนวทางหวยรัฐบาลไทยวันที่ 1 เดือน 7 จ้า จอยให้เด่นอยู่2ตัวก็คือเด่น 4 6 วิ่งลูดจ้า ผลจ้า3ตัวบนออก 417 417 นี่เข้าไปเต็มๆเนาะจ้าเนาะพี่ๆ FC จ้าจับแบบ3ตัวบนได้เลยเนาะจ้า17ก็เข้าไปตรงๆอยู่ที่ชุดกันจ้า17มาตรงๆบ่ต้องกลับให้ยุ่งยากเนาะจ้า เด่น4ลูด4มาจ้าจับแบบ3ตัวบนได้เลยเนาะจ้า417เข้าไปตรงๆจ้าบน417 2ตัวล่างจ้า61 61ก็เข้าไปตรงๆเน้นๆเนาะจ้าเนาะพี่ๆ FC จ้าเน้นๆเลยจ้าถือว่าสุดปังสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยมื้อนี้เนาะจ้า16เข้าไปเต็มๆเน้นๆเด่น6ลูด6มาจ้า สำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดนี้ถือว่าสุดปังปังปรุปริเยเนาะจ้าเข้าไปเต็มๆบนล่างจ้าตรงๆเลยจ้ายินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามแนวทางหวยรัฐบาลไทยกับแอดจอยพารวยเนาะจ้าสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยวันที่1เดือน7ถือว่าสุดปังกันเลยทีเดียวเนาะจ้าเข้าเต็มๆบนล่างจ้าเต็มๆตรงๆบ่ต้องกลับให้ยากเนาะจ้าสุดปังอลังการจ้ายินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามแนวทางกับแอดจอยพารวยจ้าสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยวันที่16เดือน7 65ชุด2ตัวบนล่างจ้าก่อนจะไปรับชม คลิปนี้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางจ้าแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดหมองใดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบกับปล่อยผ่านได้จ้า วันนี้จอยให้เด่น2ตัวคือเก่าจ้า วันนี้จอยให้เด่นอยู่ที่5แล้วก็6จ้าวันนี้เด่น5 6วิ่งลูดจ้า5มี5 6 5 7 5 8 5 9 5 0เด่น6รูด6มี6 7 6 8 6 9 6 0 6 1งวดก่อน6116นี่ออกแล้วเนาะจ้าวันนี้เผื่อมาตัวเดิมเนาะจ้า สำหรับชุดกันจ้าชุดกันจอยให้44 36 46 66จ้า38อย่าลืมชุดกันเด้อจ้าชุดกันก็สำคัญเด้อจ้าพี่ๆพี่จ้า แล้วก็30จ้า30สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า เด่น5รูด5มี57 58 60 67ชุดกันจ้าชุดกัน38 46สำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยมื้อนี้ก็ประมาณนี้เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดหมองใดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆจ้าถ้ามักถ้าชอบถ้าบ่มักบ่ชอบกับปล่อยผ่านได้จ้า อย่าลืมเนาะจ้าเข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจ้าคนละ1ไลค์คนละ1แชร์คนละ1ติดตามจ้าเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีมีเฮกันทุกคนทุกท่านจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้มาขอให้ปังๆจ้า สำหรับคลิปนี้จอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า